เจอพี่เชษฐ์บ้างปะเนี่ย
เจออาทิตย์ละสองสามวัน
อ๋อตีแบดเหรอ
เออ
พี่เชษผอมลงยัง
ยัง
แกผอมอยู่แล้วป่ะ แกกินเบียร์กินเบียร์กินเหล้า
หยุดกินแล้ว
เชษช่วงนี้กลับเป็นสายเอลที่นะครับ
หมอเตือนแล้ว
พี่เชษนี่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
อายุเหรอ
ใช่
ก็พี่สี่สิบสี่พี่เชษน่าจะแก่กว่าสาม
แต่แกหน้าเด็ก
ห้าสิบ
ก็มีอยู่รูปนึงหน้าแก
สี่เก้า
ไปเยอะแล้วนะ พี่เชษแก่กว่าห้า พี่เชษกับพี่โอไล่ๆกัน
แล้วพี่โอแกอยู่
เขาไปขายของตามสถานที่พวก โรงเรียนคริสต์อ่ะ แล้วก็งานหนังสือ ขายพวกของเล่น พัฒนาสนมเด็ก
เป็นบริษัท
เป็นเขาเอง เขารับจากโรงงานโดยตรง กำไรดีแต่ต้องเส้นใหญ่ เพราะว่า
จะเข้าไปขายได้
ส่วนใหญ่พ่อพี่พ่อพี่โอเขาเป็นพวก เปิดโรงพิมพ์แล้วเขารู้จักผู้ใหญ่เยอะ พี่ชายเขา เป็นตำแหน่งอะไรไม่รู้เป็นราชการตำแหน่งใหญ่
มันก็มันก็พอช่วยตรงนี้ได้
เขามี connection อยู่แล้วไงแล้วพี่โอเขาเข้าหาผู้ใหญ่
ที่พูดนี่คือใจเขา
เขาอยู่กับเราเนี่ยเป็นบ้าเป็นบอแล้วเขาอยู่กับผู้ใหญ่
พูดเป็นพูดเป็น
<laughs> เขาบอก เขาบอกว่ากูอยู่ตรงนั้นกูเครียดกูอยู่ตรงนี้กูเป็นอย่างนี้แหละ เราเจอตอน อยู่กับผู้ใหญ่
เขาไม่เอาสังคมเลยนะไม่เอา
คุยรู้เรื่องเลยฮะ อยู่กับเรานี่คุยไม่รู้เรื่อง <laughs> พี่โอบอกขอกูบ้าบ้าบอ
เออ
แล้วพี่โอกับพี่ชายหน้าคล้ายกันเป๊ะ
ตัวเท่ากันตัว
ใกล้ๆกัน
ฝาแฝด
ไม่รู้
ไม่รู้เป็นไรไม่รู้แม่งเล่นแป๊บเดียวเจ็บ มีใครบ้างนี้ อายุไขหมดแล้วใช่ไหม อายุไขหมด ไปกระตุก ยังไม่มาเลย ใจเย็นใจเย็น ยังไม่ให้เกิดกันเลย
คุมกำเนิดได้เหรอเริ่ม
เออ
อ่านไงมีอัดเข้ามาไปอัดอีก
เฮ้ยไปไหนวะ
ปกติเอกก็อะไรก็มานี่หว่าไม่มาเนาะ
เอกไหน
ใคร
เดอะแบกอ่ะ
อ๋อ
ไปวิ่งอะไรสักอย่าง
ก็สลับสลับมาอยู่
นี่นี่นี่มีถ่ายคลิปเอาไว้นะเผื่อเผื่อมีเหตุการณ์ที่แบบเขาหนักกว่านี้ ดีไม่มี ไอ้ไอ้จังหวะที่ที่ที่เริ่มโดน
อ๋อ พี่โอชื่อ
เดี๋ยว
Original Oral หรือเปล่าแต่ก่อนไอโย
เหมือนเปลี่ยนเป็นกินกินอะไรสักอย่าง
จำได้แต่ Oral แต่ก่อน ต้องไปดูใน ไอ จี แก
ไอจี มันเหมือนเป็น
มันเชื่อมกันบางทีโพสใน ไอ จี มันก็วิ่งมา Facebook คือเครื่องกูมันเข้า Facebook ไม่ได้แล้วไปโพสไอ จี มันก็วิ่งมา
ทำไมเข้าเฟซบุ๊กไม่ได้วะ
มันแคสมันแฮงยังไงไม่รู้ ก็เลยไม่ได้ใช้ละ
เฟซบุ๊กเหรอ
เออ
หมายถึงในหมายถึงในมือถือ
ในในคอมในในมือถือใช่แต่ในคอมยังเข้าได้
แต่เอกใช้
น่าจะล็อกอินหลายเครื่องแล้วแคสมีปัญหา ตอนนี้มันเข้าราคา
เอา
มามา
ใครลูกพี่น้องไม่ใช่นักร้อง คนแย่งเล่น ปูเสฉวนอ่ะ
จริงๆไม่ทันจริงๆจริงๆนึกไม่ทันด้วยพี่น้ำเล่นก่อน
เออ
ปูเยอะไหม
อันนี้มุกประมงเลยอ่ะ
เออจะไปพูดเหมือนกันเลยวะ
เขาจบประมงไง
รู้จักมานานแล้วน้ำอ่ะรู้จักตั้งแต่มันเรียนแล้ว
โอ้ยอะไรของมึงวะนี่ไปให้ไม่ได้ย้อนเลยนะ
มีน้ำกับพิจิ ประมง
เออมีน้ำ พิเชษป่าไม้
ป่าไม้เดียวกัน
พิจินี้น่าจะสี่ห้าสี่หกพิเชษสี่แปดหรือสี่เก้าหรือห้าสิบแล้ว พิเชษห่างกับกูมาหลายปี
เชษห่างเราห้าปี
แปด ห่างกับกูก็น่าจะแปด
ก็ห่างกูห้า
จริง
เออ
อืมสองสามไหมเหรอ
สองสามพี่เชษเท่าไหร่
พิเชษสี่สี่เก้าแล้วเนี่ย จะห้าสิบแล้ว
อ้าว
เย้
ก็ใช่ไง
มึงเท่าไหร่ก็สี่สามไหมเหรอ
ก็ สี่สิบสี่นี่ปีนี้สี่สิบสี่ แค่มันยังไม่ถึงเดือนเฉยๆถ้านับปี
ก็สี่สามแล้วนี่หว่า
ปีเท่าไหร่ปีนี้ปีเท่าไหร่
กูจะขึ้นสี่สามแต่ยังยังไม่ถึง
ดาบที่เพื่อนต้องการเนี่ย
ยังเข้าใจว่ายี่สิบสี่เลย อ่ะ
เฮ้ยแต่ดูเด็กลงเขาผอมเขาผอมแล้วตัดผมเด็กลง
พอผอมแล้วมันวิ่งได้
เด็กลงจริง
ตอนที่อ้วนนี่แม่งโอ้โหวิ่งแบบ ไม่คุ้นเลยอะ โคตรปวดเข่า
ต้องมาต้องต้องมาแล้ววันนี้ต้องมาแล้วต้องมาแล้วปั้นแล้วเนี่ยปั้นละปั้นปั้น
ถ้ายงผอมแล้วมึงจะคุ้นไหม
อ่ะมันเคยผอมไงมึงไม่เคยอ้วนไง
เขาเคยมีผอมอยู่นะ
เออมันมีอยู่ช่วงหนึ่งน้ำหนักเหลือแปดสิบกว่า
ที่เขาที่เขาวิ่งเกษตรบ่อยๆอ่ะ
วิ่งตามผู้หญิง
อ๋อ
วันนี้จ็อกเบาๆห้ากิโลอ่า
เออเออใช่ใช่ใช่เขาจะลงมาเร็วกว่า
ตามหญิงตามหญิงแจ่ม ตอนนั้นไปทุกวันเลย
happy happy
เคยตามมันไปวิ่งไง
อ๋อเลยรู้ใช่ไหมเลยเห็น
ไปทำอะไร
อันนี้คือแอบแอบตามไปป่ะหรือว่าหรือว่าตั้งใจ
คือเล่นบาสเสร็จแล้วไปหามัน
อ๋อ
พี่โอก็ไป
รู้แล้วมารู้แหละเขาเล่นบาสเขาวิ่ง
วิ่งจังไอ้ห่า
อยากดู แล้วเขาก็ไม่รับบาส
วิ่งตามไปเฉยไม่ได้จีบเขาไม่กล้าจีบคนเยอะ
อ๋อ
จีบจีบผู้หญิงไม่เป็นซื้อเป็นอย่างเดียว
นก เอาไปถึงซื้อกินนะนะ
ในที่สุดก็รู้สิเรียกว่าจีบด้วยเงิน
ใช้เงินแกบันเทิง
ใช้เงินใช้เงินเป็น
เมื่อวานพาแม่ไปธุระมาขับรถกลับมาส่งที่เกษตร สามทุ่มแล้วอ้าวยงไปไหนเนี่ย แต่งตัวซะหล่อเลยใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กเออกางเกงยีน ทรงดีๆรองเท้าสแน็คเกอร์
ไปใช้เงิน
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยมึงผ่าน วัดเสมียนปะวะเฮ้ยกูอยู่สะพานใหม่กูจะไปวัดเสมียนทำไม ไปส่งมาไปส่งมา
ไม่ใช่ไปงานศพแน่ๆดูทรงแล้ว
มึงจะไปวัดเสมียนทำไม พรุ่งนี้เล่นบาสเนี่ยน่าจะไปไม่ไหว
ใช้แรงใช้แรง
ไอ้ห่า
ไปไป ว่างกว่าเยี่ยมมากไอ้ตั้ม
มันบอกว่า ไปหาเอก
อ๋อเอกมาเหรอ
ไม่เอาด้วย
กระแทกแป๊ก ไปซักผ้าต่อดีกว่า
เฮ้ย วันนี้แดดแดดแรงจนถึงเย็น
แดดแรงเลย
ดิวกับเมียว่าเดี๋ยวค่อยซักตอนหกโมงก็ได้หมอบอกหกโมงทำไมไม่ซักไม่มีแดด
ไม่แดด
มึงเหรอ อันแน่
<laughs>
ดูก็มีแล้วไม่บอกเพื่อน
เออโอ้โหเมื่อกี้โดด มือถึงปากห่วงแล้ว
พี่หรือน้องคนที่อ๋อ
อืม
เฮ้ย คุณน้องโดดดึงฝากห่วงก็เกินแล้ว
จนน้องดูท่าแล้วก็ตะเงาะตะแงะไป
กำลังฝึกอยู่
คือถ้าไม่ได้วัดที่ความสูงน่าจะอยู่ประมาณมหนึ่งปหกมหนึ่ง
โอว่าโอว่าอยู่ประถมเลย
เออน่าจะปหกมหนึ่ง มาดูทรงยังไม่แบบไม่คล่องเท่าไหร่
ขายังไม่ได้ ยังแบบยังสอบไม่เห็นท่าแล้วไม่
กล้ามเนื้อยังไม่
เห็นท่าแล้วขำ ก็คงจะเหมือนเราอะ แต่เราก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
เราก็เป็นตอนมหนึ่งว่ากว่าจะได้เล่นบาสจริงจังอะ
เออ
เพราะโรงเรียนประถมมันก็มีแค่เตะบอล
มีแค่ห่วงใช่แต่มันมีห่วงให้เล่นนะแต่โอแต่แต่แต่เล่นไม่เป็น
เออ
แต่ก็เล่นเป็น
เรียกว่าไม่มีลูกบาศก์ ตอนประถมโรงเรียนกู
ลูกบาสแต่ก่อนแม่งก็แพง
อะไรก็ไม่มีลม
บอลแม่งอย่างน้อยก็ห้าบาท สองบาทห้าบาทเองก่อนก็เตะได้
อ๋อเขามีกลวยตั้ง
ดูแปลกๆ
ซ้อมซ้อมสเต็ปอยู่ วันนี้เล่นตั้งแต่กี่โมงอะ
มาถึงสนามเจ็ดโมง
อ้าวเหรอ
เมื่อเช้ามันช่วงเนี้ยที่อากาศเย็นๆมันสว่างช้า
เออ
กูก็ขี้เกียจ
เมื่อเช้าเนี่ยกูออกกูตื่นมาหกโมงครึ่งแล้ว สนุดจนหกโมงครึ่งมึงคิดดู
สนุด สนุดหลายรอบ
ไปมาแล้ว
เมื่อวานในหาโทร ตั้งแต่ตีห้าห้าสิบ โทรไปตื่นสิบโมง
<laughs>
มึงให้กูปลุกทำไม
โอ้ พี่ชายเก่ง
เออ
ไม่มีใครเข้ากัน
เออ
เอาลูกเดียวไปไป
นี่นักบาสแม่งก็บ้า
อะไรนะ
เข่านักบาสแม่งก็บ้าแม่งมีงอเข่า ข้อมือล้วน
<laughs> ของดอนข้อมือล้วนๆเหมือนกัน
มือล้วนๆชุดบาสเหรอ เอาต้องตบแล้วต้องตบมุกแล้ว
ขี้เกียจไปตัด <laughs> ปรึกษาดอนได้ครับเรื่องนั้น
โอ้ย ไม่ได้ กูก็แว่นไปซ่อมเหมือนกันกูทำอะไรไม่ได้
เออเฮ้ยตอนนี้กูเป็นช่างแล้วนะซ่อมอะไรก็ได้เปลี่ยนชิปเปลี่ยนอะไรได้แล้ว
ฮะ
หม้อหุงข้าว
มึงว่างเหรอ
อยากอยากฝึก
อ๋ออยากฝึกเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ไปให้ซ่อม
แบตเตอรี่มี แผงวงจรเปล่า
นี่
นี่ต้องขออะไรที่มีแผงวงจรด้วย
ซื้อครบเลยนะแว่นส่องที่บัตรตี ที่มัลติมิเตอร์
กูนึกนึกภาพออกเลยแล้วก็ไอ้แว่นส่อง
ซ่อมซ่อมพัดลมไหม
มีให้ทำได้แต่พัดลมมึงขี้เกียจซ่อม
อ๋อแต่ว่าแต่มันเป็นพัดลมไอน้ำนะเป็นตู้
พัดลมไอ้น้ำยังยังไม่ลองตอนนี้กำลังจะแก้พัดลมติดผนังอยู่บอร์ดเสีย
อ๋อ
เช็คแล้วไปเปลี่ยนคลิป
อันนี้มึงประหยัดหรือมึงอยากเรียนรู้ <laughs> หรือมึงว่างหรืองานไม่เข้าออฟฟิศไอ้สัส
อยากเรียนรู้ตอน
น่าจะประหยัดอะดูทรง
ไม่ตอนกูเรียนปอตรีมันแบบมันมีวิชาอิเล็กทรอนิกส์ไงแต่ว่าแบบมันเป็นแลบแห้งคือให้ออกแบบแค่ในคอมกับใช้เรียนในกระดาษไม่ได้ทำอะไรจริง
พื้นฐาน
อยากรื้อฟื้นอยากรื้อฟื้น
แล้วก็ เอาบรรลุฟื้นหน่อย
รองเท้าพีคแม่งสวยนะแต่แม่งพื้นแข็ง
เออใช่ใช่
เคย
มีใช่ไหม
เคยเคยจะพลาดไปซื้อพอไปลองโอ้ไม่ได้ไม่ได้
ดีนะไม่พลาด
พอดีลองของน้องมาก่อนน้องใส่เบอร์เดียวกัน แต่ แบบน้องที่รู้จัก เฮ้ยสวยว่ะลองหน่อยดิ โอ้โห เหยียบทีดังแป๊กแป๊กเลยอ่ะ
มึงไม่รู้จักเคล็ดลับในการใส่
ต้องหาพื้นมาลองอีกอ่ะ
ไม่ต้องลมลมควันก่อนก่อนมาอังอังไฟ
ให้มันนิ่มเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> burn ไป burn พื้น
คือไม่ใช่พื้น ตรงนี้มันแข็งพื้นด้านในมันกระด้าง
burn burn พื้นข้างใน
ใช่ใช่
บอกโอ้ไม่ไหวอ่ะถ้าอย่างนี้ใส่นันยางเถอะ
เออแต่ยางยังจะใส่ไปนานๆนวดไปสักพักมันนิ่มกว่า
เออถ้าถ้าพูดถึงความนุ่มนะ แต่ถ้าใช้แล้วมันก็ไม่แตกต่างเลยอะซื้อสามพัน
เฮ้ยนี่ครั้งเดียว
วันนี้เขาได้แค่ได้แต้มอย่างเดียวเขาไม่ค่อย แต่วันนี้ลูกแม่งพื้นลื่นด้วย
โอ้โคตรลื่น
ลื่น
ฝุ่นใช่
ใช่
ดีแล้วโอใส่รองเท้าวิ่งไม่เล่น
จบจบจบไม่มีดวงว่ะดูตรงแล้ววันนี้
พี่เคนพี่เคนไปเป็นผู้จัดการอยู่ที่บริษัทซีว่าแล้ว
ใครนะ
พี่เคน
ที่ที่ไหนนะ ซีมาโลชั่นเหรอ
ซีว่าซีว่า
อ๋อ
ซีว่าโรจิ
สีว่า
เอกให้ไปส่งเปล่า
ไม่เป็นไร
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอกเจอกัน
เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้า
ต้องต้องต้องเอารูปโชว์เทมาร์ทก่อนไหม
เออโทรได้พา